ต้องอย่าไปกลัวมันนะคะแล้วก็ออกแรง
โอเคโอเค เออ
เนี้ยสเปรย์เขาเข้าไปในปากอะค่ะแรงจนเป็นละอองก็จะทำให้เราได้กลิ่นรสชาติมากขึ้น
อื ม ลองเลยนะ ลองเลยนะ ลองนะหนึ่งสองสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาที่เดิมค่ะ ตามนัดหมายก่อน
ที่สามก็จะไม่เหมือนกันอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอโอ้โห
แก้วช่วยได้เห็นไหมแก้วช่วยได้ แต่อันนี้กลิ่นแบบผลไม้กลิ่นความหอมฟุ้งเลย
สามระดับ
แก้วไหนคะจะกินแก้วไหนคะเราชอบอันนี้หอม กินกาแฟให้อร่อยนะคะ ก็ต้องเลือกทั้งเมล็ดพันธุ์ รวมทั้งแก้วที่กินด้วยนะคะ และถ้าจะให้ดีค่ะ มีบาริสต้าคนเก่งๆนะคะชงให้กับเรา
แน่
นะคะ ก็จะยิ่งมีอรรถรสในการกินกาแฟมากยิ่งขึ้น เพราะนอกจากจะได้ชิมกาแฟอร่อยแล้ว ก็ยังมีความรู้เรื่องของกาแฟด้วยนะคะ
แล้วเวลากินกาแฟมันต้องแบบอมเหมือนแบบกินไวน์ป่ะ
ได้
ก็จริงๆก็ได้
อ่า
ไม่อย่าเพิ่งรีบจบนะ
จริงๆก็ได้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่า
ประมาณนึงค่ะ
ในแก้วของพี่โอเอง
เริ่มจากน้อยๆก่อนเพราะเรายังไม่เคยชิมค่ะเดี๋ยวจะสำลัก
แค่นี้
แล้วก็จะยิงฟันหรือว่าจะไม่ยิงฟันก็ได้ปกติซดซุปซดไงคะร้อนๆอ่าประมาณนั้นนะของจิ๊บจะชอบยิงฟันค่ะแล้วก็
จูปากจูปาก อู้
อืมมันจะทำให้รสชาติค่ะมามากกว่าปกติลองดูค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยพี่โออย่าเพิ่ง
เดี๋ยวนะ <laughs> เราบ่าย
ยิ่งยิ่งเราสเปรย์เขาเข้าไปในปากอะค่ะแรงจนเป็นละอองก็จะทำให้เราได้กลิ่นรสชาติมากขึ้น
อื มวัตถุประสงค์ของการที่ต้องให้ผ่านฟันของเราเพื่อที่ให้เป็นละอองสเปรย์ให้มากที่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ถ้าเรารู้สึกว่ายังเข้าไปแล้วเป็นน้ำเป็นหยดอยู่อะค่ะมันก็จะ
ก็ต้อง test ใหม่
ใช่ก็คือทำให้มันสเปรย์มากกว่านั้นก็คือออกแรงมากกว่านั้น
อืม ลองเลยนะ ลองเลยนะ ลองนะหนึ่งสอง
อืมกลิ่นหอมอะค่ะมันจะขึ้นจมูกตีขึ้นจมูก
ขออีกทีเป็นแต่ว่าน้อย
เป็นไหมได้ลองดู ค่ะต้องค่อยๆแล้วก็แล้วถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่สำลักเราสามารถเพิ่มปริมาณตัวกาแฟในช้อนมากขึ้นเพราะว่าจริงๆช้อนเนี้ยค่ะเขาคำนวณมาให้ได้ประมาณคำหนึ่งดังนั้นถ้าเราได้ปริมาณน้ำเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้
<laughs> อือหือ อืม กลิ่นมากขึ้นอืม
รสชาติเต็มใช่ค่ะ ลองดูค่อยๆอย่ารีบร้อนเพราะว่าเราเพิ่งลอง
อือหือ
ออกแรงเยอะๆอันนี้คือยังน้อยอยู่นะฟังจากเสียง
อย่างน้อยอยู่
ช้าไปใช่ปะ
ใช่
ฟังได้จากเสียง
อ่าช้าเร็วไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้เป็นสเปรย์ด้านใน
อ๋อใช่ไม่เป็นไร
ใช่ ขอเป็นสเปรย์ด้านในมันยังไม่เป็นสเปรย์อะ
ตักเองนะเอาแค่นี้ก่อนได้ลองดู
เราจะได้กลิ่นขึ้นจมูกใช่ไหม
ใช่
คือมันขึ้นจริงอะ
กัดก่อนแล้วถึงค่อยเข้าไปใหม่เหรอ
นึกนึกคิดว่าตัวเนี้ยค่ะเป็นซุปร้อนๆมากๆทำไงให้แบบเราซุปแรงๆไม่ใช่แรงๆเออซุปแรงๆนั่นแหละเพื่อให้มันเป็นสเปรย์
อ่ะอ่ะ อ่ะโอเคโอเค
อ่า อย่าหัวเราะไม่งั้นเดี๋ยวสำลักเดี๋ยวจะแบบแสบคอค่ะ
ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ท่านั้นอ่ะ
ยังใช่ไหม อันนี้ล้างช้อนค่ะ อันนี้เช็ดช้อน ต้องอย่าไปกลัวมันนะคะแล้วก็เอา
โอเคโอเค เออ
เนี้ยอืมเป็นเลย
เสียงเสียงดีนะเสียงดีนะ
เขา test จนชำนาญแล้วเนี่ย
ยังยัง อืมเออเออเริ่มมาละ
เออ
เมื่อไหร่เรา
อื
เออเออ
รู้สึกว่าถ้ามัน
ม
เอ้ย
ใช่ไหมพอซื้อปุ๊บเนี่ยเราจะได้เลยได้ได้กลิ่นขึ้นมาเลยขึ้น
ใช่ใช่ใช่ได้
เฮ้ยได้กลิ่นเลย
ใช่ใช่
กลิ่น
มันมันเหมือนมันจะสำลักจมูกแล้วนะเหมือนแบบเป็นคนสำลักน้ำแบบมันขึ้นมาอยู่ประมาณตรงเนี้ย
ใช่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 
ถูกใช่ไหม
ใช่รู้สึกไหมคะว่ากลิ่นมันหอมกว่าตอนที่เรากินจริงๆอืม
รู้สึกมากรู้สึกมากรู้สึกมาก
หอมหอมหอม
อีกรอบนึงแล้วกัน
สนุกแล้วทีนี้
เฮ้ยพี่มัน มันได้มันได้
สนุกใช่ไหม
feel แบบว่า กลิ่นของกาแฟจริงๆอะเนาะ
ถ้าเราลองสังเกตว่าเราเพิ่มปริมาณน้ำในช้อนมากขึ้นเนี่ยเราก็จะได้รับรสมากขึ้น
อื
ถ้าเราเริ่มไม่กลัวสำลักนะแล้วลองเล่นดูจะยิ่งสนุกขึ้นอีกค่ะ
ม อืม ลองเดี๋ยวเราลอง ลองแบบเต็มๆดิ
โอ้อันนี้ระวังนะอันนี้สำหรับมือใหม่เยอะไปนิดนึงค่ะ
อืมพี่โอ
เยอะไป
อ่าใช่ต้องระวัง แต่ถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าพยายามอย่าฝืนร่างกาย
พอแล้วเนาะ
ให้หมดเลยได้
เอาให้หมดเลยนะพี่ธรรมดาก็เป็น
เฮ้ยเก่งเก่งอย่างนั้นเลย
อ๋
อืม
ได้อยู่ได้อยู่เสียงได้
อ พี่โอได้แล้วพี่โอได้แล้วพี่โอได้แล้ว
ให้สูดให้เต็มที่ให้มันขึ้นก่อน
อ๋อเหมือนเหมือนแบบ อย่างนี้เหรอ
คือทำยังไงก็ได้ให้ตัวน้ำอะค่ะเข้าไปแล้วไม่เป็นก้อนอะให้เป็นสเปรย์แล้วพอมันเป็นสเปรย์มันจะตีไปที่จมูก
อืม กลิ่นมันจะขึ้นจมูก
ต้อง
เอง
อ่ะ
ยกปากนิดนึงป่ะ
ใช่ อันนั้นอาจจะเป็นวิธีของเราอาจจะเป็นไม่ได้ก็ได้
เฮ้ยเออ เออ
เริ่มจากน้อยๆแล้วก็ค่อยซึดแล้วพอเราเริ่มเข้าใจว่าเอ๊ะทำไงให้เป็นสเปรย์อะค่ะเราก็ใช้เยอะขึ้น นี่ก็เป็นการฝึกเริ่มต้น
มันเหมือนมันจะเหมือนสำลักน้ำนิดนึงอะพี่ตั้ม สำลักน้ำอะอารมณ์ประมาณนั้น
ปกติวิธีนี้ที่ใช้ช้อนนะคะเราจะใช้กับการ cupping กาแฟซึ่งการสกัดกาแฟก็จะหน้าตาไม่ใช่แบบนี้ ค่ะ
อื
คนละแบบกัน
มอืมอันนี้ก็เป็นหนึ่งวิธีในการที่เราเวลาไป test กาแฟ
ใช่
เวลาที่แล้วการที่เราไปคัดกาแฟในการที่เขามี test แต่ละรอบนี่เขาคัดดูเพื่อจะดูว่าพันธุ์ไหน
เป็นคนรวยเรียก
หรือว่ากลิ่นไหนที่
เขาจะดูเป็นว่ากาแฟตัวนั้นเป็นกาแฟพิเศษไหมค่ะ
อ
ค่ะ
ื
ซึ่งจะดูสองแบบแบบแรกก็คือดูทางกายภาพของเม็ดก่อนว่าเม็ดผ่านการคัดเกรดแบบ
ม
specialty ไหมเขาก็จะมีกำหนดมาค่ะว่าถ้ามีแบบนี้เกินกี่เม็ดกี่เม็ดอย่างเงี้ยค่ะถ้าผ่านจากตรงนั้นเราก็เอาไปคั่วแล้วก็เอามา
อืม
cupping เพื่อได้สกอร์ออกมาถ้ามากกว่าแปดสิบก็จะเป็นกาแฟพิเศษอีกที
อืมนั่นหมายถึงว่าพูดถึงความพิเศษคือความสมบูรณ์กลิ่นอะไรพวกนี้เหรอคะ
มันมองหลายอย่างมากเลยค่ะเพราะเรามีช่องให้คะแนนค่อนข้างเยอะมาก
อื
ค่ะทุกๆอย่างก็มีความสำคัญพอๆกันแล้วเราถึงจะเอาทั้งหมดเนี่ยมารววมคะแนน
ม ว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ถูกต้องว่าว่าได้กี่คะแนนเต็มร้อยคะแนนนะคะเราต้องหา
อืม อืมในแล้วในสกอร์ของคะแนนนี้มีที่ที่เจ๊
มีอะไรบ้างใช่ไหมคะเยอะนะ
มีใช่มีกี่ข้อมีอะไรบ้างยกตัวอย่าง
เอ่อตอนแรกเลยเราจะดมกลิ่นแห้งแบบที่เมื่อกี้เราดมอะค่ะที่เรียกว่า
ค่ะ
fragrance ก่อนแล้วก็พอลงน้ำเสร็จเราก็จะดมผงตอนที่มันเปียกก็จะเรียกอโรมาพอ taste ปั๊บก็เรียก
อืม
flavor
อืม
ค่ะแล้วก็ดู after taste acidity body balance แล้วก็จะเหมือนกับมีคะแนนช่องสุดท้ายเป็น
อืม
overall อีกช่องหนึ่งแต่ว่าตัวสุดสิ่งที่สำคัญสุดจะไปดูที่เอ่อมี
อืม
sweetness ค่ะแล้วก็จะมี
อันนี้คือกลุ่มรสชาติ
ใช่ใช่เอ่ออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับว่าดูว่าตัวเนี้ยมี defect ไหมค่ะ
อืม
แล้วเวลาเราขึ้นทีเนี่ยกาแฟหนึ่งตัวเราจะขึ้นทั้งหมดห้าแก้วเพื่อดู
อืม
uniformity ของเขา
ในในทั้งห้าแก้วนั้น
ว่า ใช่ว่าแบบว่าเออเราไปสุ่มมาเนี่ยมันไม่ใช่ว่า แต่ละแก้วแต่ละแก้วกลายเป็นคนละแบบกันหรือว่าแต่ละแก้วอาจจะมี
อืม
defect หรือบางแก้วไม่มี defect เนี่ยค่ะ
อืม
เราก็ดู uniformity ของเขาเสร็จแล้วพอบวกลบหักคะแนนมาเราก็จะทอนให้เหลือคะแนนเต็มร้อยได้เท่าไหร่ก็คือถ้าเกินแปดสิบก็เป็นกาแฟพิเศษ
อืม อืมเพราะฉะนั้นการชงกาแฟมาถ้าห้าแก้วเนี่ยถ้าเอ่อการที่เราคัดออกมาคือห้าแก้วกาแฟที่ดีห้าแก้วต้องเหมือนกัน
อ่าควรควรจะเพราะว่าใน
มากที่สุด
ถามว่าเหมือนกันเพราะว่าเราจะให้คะแนนของ uniformity
อืม
ค่ะอืม ปกติแล้วมันก็ควรจะไม่ไม่แตกต่าง
ไม่แตกต่างกันถูกไหมเพราะมาจากแหล่งเดียวกัน
ใช่ แต่ถามว่ามันเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะเพราะว่ายังไงซะมันก็ยังคงมีความแบบ อ่านิดนึงที่มันจะไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าอ่าอ่าอาจจะมีเพี้ยนเรื่องของหนึ่งปริมาณของแต่ละเม็ดที่อาจจะมีไม่สมบูรณ์มาบ้างไม่ดีบ้างปนกันมา
ใช่ๆนั่นแหละค่ะนั่นคือสิ่งที่เราต้องมานั่งตรวจสอบเพราะว่าในห้าแก้วบางทีเจอหนึ่งแก้วในห้าแก้วเงี้ยค่ะเราก็ต้องเอ่อขีดในใบคะแนนว่าเอ้ยแก้วเนี้ยนะคะมีการพบ
นะอ่า อืม
defect อยู่แก้วนี้แก้วแก้วลำดับที่เท่าไหร่ defect อันนั้นคืออะไร
อื ม อืม
มีความเอ่อ ความรุนแรงของความเป็น defect นั้นน่ะมากน้อยแค่ไหนเพราะมันจะมีหักสองคะแนนกับหักสี่คะแนนซึ่งไม่เท่ากันมีความรุนแรงของมันด้วยค่ะ
อืม อืมนี่แค่กาแฟแก้วเดียวนะเนี่ยสายพันธุ์
ใช่ กว่าจะเป็นกาแฟมาให้เราได้ดื่มกันก็ค่อนข้างมีกรรมวิธีค่อนข้างเยอะค่ะ
เนาะ อืมเพราะฉะนั้นตลาดกาแฟสำหรับคนทำกาแฟซึ่งเราจะเห็นว่าตอนนี้คือคนก็ฮิตมาเปิดร้านกาแฟกันค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
ด้วยด้วยด้วยการที่จะเปิดร้านกาแฟเนี่ยจริงๆเจ้าของร้านควรจะมีความรู้หรือองค์ประกอบพวกนี้เข้าไปเกี่ยวด้วยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะจิ๊บมองว่าถ้ามีอะมันจะง่ายกับเราที่เป็นเจ้าของร้านเองแล้วก็คัดเลือกเม็ดใช้ในร้านดังนั้นเนี่ยเม็ดไอ้พวกเนี้ยทั้งหมดอะค่ะจิ๊บก็คือคัดคัดแล้วแล้วถึงจะคั่วแล้วก็ใช้ในร้าน
อืม อื
ค่ะ เราถึงค่อนข้างการันตีเพราะว่าเราเป็นคนจัดการเองทั้งหมดเลยตั้งแต่คัดเลือกยันคั่ว
ม อืม ค่ะอ๋อ
ค่ะแล้วก็เป็นการวางแผนว่าทำยังไงให้ทุกคนสามารถสกัดกาแฟเสิร์ฟลูกค้าได้มาตรฐานของร้านนี้
อืมจริงๆแล้วกาแฟทั้งหมดในประเทศไทยต้องบอกเอาอย่างนี้มีเอาในประเทศไทยก่อนที่ตอนขายอยู่นะตอนนี้ค่ะ
อืม
มีกี่กี่พันกี่รูปแบบ
โอ้โฮนับไม่หมดเลยค่ะเพราะขนาดที่หน้าร้านก็เยอะขนาดนี้แล้วค่ะ
อือหือ
แต่ละ ตัวถามว่ามันก็จะมีสายพันธุ์ที่ลูกค้าชอบทานบ่อยๆซ้ำๆอย่างเงี้ยก็จะมีอย่างเกชาก็มีแคปซูล่าโรบอนชิปิก้า
อืม อืม
เยอะมากจริงค่ะอืมถ้าจะให้นับออกมาเนี่ย
อืม อืม เยอะ
นิ้วอาจจะไม่พอ
<laughs> นิ้วไม่น่าพอเพราะตอนนี้ก็เกินนิ้วพี่แล้วนะคะเอ่อแต่ส่วนใหญ่คนไทยชอบทานกลุ่มไหนเป็นพิเศษ
ใช่ ถ้าชอบไหนเป็นพิเศษกาแฟจะไม่มีให้เลือกเยอะขนาดนี้ค่ะทั้งหมดเนี้ยลูกค้าจะชอบบอกว่า
อืม แสดงว่าทุกคนก็หลากหลาย
ใช่ถูกต้องแล้วแต่ละเม็ดอะค่ะก็จะมีลูกค้าที่ทานประจำเช่นเอ่อคั่วเข้มเนี่ยก็คือคนที่ไม่ชอบทานเปรี้ยวแล้วเขาก็จะชอบทานเข้มต่อให้กาแฟตรงเนี้ยดีแค่ไหนก็ตามเขาก็จะรู้สึกว่าเปรี้ยวแบบนั้นนะเขายังไม่อยากทานยังไม่สามารถคือเขาใช้คำว่าไม่ชอบดีกว่า
อืม อืม อ่า อืม
เพราะว่าแต่ละคนก็จะมีความชอบของแต่ละท่านไม่เหมือนกันดังนั้นเราก็เลย
อืม อืม
เลือกให้ลูกค้าได้เลือกตรงเนี้ยค่ะว่าเอาแบบไหนที่ลูกค้าชอบได้เลยแล้วเราสามารถทำเมนูที่ลูกค้าต้องการได้
อืม อ
ค่ะ
ื
อยากจะทำเม็ดพิเศษเอาไปทำเอสเย็นก็จะพยายามทำให้ให้ได้ดีที่สุดค่ะ
ม อืมเพราะในบางสายพันธุ์ทำทำกาแฟบางประเภทก็ไม่อร่อยด้วยใช่ไหมคะเขาเรียกว่าไม่อร่อยไหมอย่างเช่นจะได้ยินมาว่ากาแฟบางตัวไม่เหมาะกับการทำกับใส่นม
ยังไงนะ อ่าใช่เป็นไปได้ค่ะอย่างตัวเนี้ยที่เราทานกันเมื่อกี้อะพอบอกว่าจะไปทานเย็นเนี่ยก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราทำร้อนเนี่ยเราสามารถเก็บรายละเอียดของเขาได้ค่อนข้างเยอะกว่าเนื่องจากอุณหภูมิที่เราทานนะคะแต่ถ้าเย็นแล้วเนี่ยร่างกายเราก็จะไม่สามารถ
อืม อืม
detect ไอ้รสชาติทั้งหมดทั้งมวลที่เขามีได้แต่เนี้ยเราได้ตั้งแต่ร้อนยันเขาอุ่นยันเขาเย็น
อืม อืมใช่ไหมก็จะได้ทุกระดับเลยอืมนะคะเพราะฉะนั้นการทานกาแฟที่ดีก็แนะนำว่าเป็นร้อนน่าจะเหมาะกว่าแต่ถ้าใครไม่ชอบร้อน
อย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รับทั้งหมด ใช่เราก็ไม่ฝืนเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเขาต้องการอยากจะทานเย็นๆแล้วตอนเนี้ยค่ะเราเสิร์ฟร้อนไปเขาก็ไม่ชื่นใจ
นะคะ อ่า อืม อืมใช่ไหมเพราะฉะนั้นนมก็จะเป็นตัวช่วยให้รสชาติเขาทานง่ายขึ้นแค่นั้น
อืมอาจจะใส่นมหรือไม่ใส่นมก็ได้
ไม่ใส่นมก็ได้
ใช่แต่ว่าเราก็จะมีเม็ดอะค่ะที่แนะนำว่าถ้าลูกค้าต้องการทานนมเม็ดนี้เม็ดนี้เม็ดนี้ไหมคะอะไรเงี้ยเพราะเรารู้เลยว่าตัวเนี้ยสามารถไปใส่นมแล้วสามารถสู้ได้อย่างเงี้ย
อื ม อืมอะไรประมาณนั้นนะคะ
กาแฟดีดแบบคนคนชอบพูดว่ากาแฟดีดแบบตีสองก็ยังไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
อธิบายหน่อย อ๋อ เป็นความ sensitive ของแต่ละคนว่าตัว receptor เขาอะค่ะที่ที่เขามีเนี่ยแต่ละคนจะมีไม่เท่ากันสังเกตว่าเราเองก็ตามถ้าเราทานกาแฟบ่อยๆบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆค่ะแล้วร่างกายเราเองก็จะมีความแบบอดทนได้อีก
อ่า
อืม
อยากกินอีกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
คำว่าดีดมันดีดจากอะไรดีดจากคาเฟอีน
ๆใช่ใช่ค่ะ
อืม
อ๋อมันอยู่ที่ตัวบุคคล
อืม
อืม
นี่อยู่ที่ตัวบุคคลแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ sensitive ไม่เหมือนกันแล้วก็อย่างอาราบิก้ากับโรบัสต้าโรบัสต้าก็จะมียีนของตัวคาเฟอีนนะคะเยอะเป็นสองเท่าของอาราบิก้าดังนั้นถ้าเราไปทานของโรบัสต้าเจอมาแก้วหนึ่งเนี้ยเราอาจจะรู้สึกว่าเออโอเคตอนเนี้ยพอแล้วไม่อยากทานแล้วแต่อาราบิก้าเราอาจจะทานได้มากกว่านั้นเพราะว่า
อืม อืม อืม
ตัวคาเฟอีนเขาน้อยกว่าค่ะ
อืมนะคะเพราะฉะนั้นวันไหนอยากดีดจะต้องกินโรบัสต้า
ส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่เห็นนะคะฝาเขียวของเราก็คือคั่วอ่อนเนาะลูกค้าส่วนใหญ่ของเราจะชอบทานคั่วอ่อนแล้วก็ drip ค่ะคั่วเข้ม
อืม
drip มีไหมก็เป็นบางส่วนแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเอสเปรสโซ่มากกว่า
อืม
ค่ะสำหรับเข้ม
นะคะเพราะฉะนั้นก็นี่แหละค่ะ สองพันห้า คุ้ม นะคะ คุ้มไหมคุ้มมากเลยนะคะสำหรับรสชาติอร่อยมากต้องขอบคุณพี่จิ๊บมากๆนะคะ ที่วันนี้ให้เรามาได้ชิมรสชาติกาแฟที่แสนอร่อยและบอกเทคนิควิธีการ รวมทั้งบอกวิธีการ test กาแฟด้วยว่าทำยังไงนะ เดี๋ยวฝึกไปฝึกซุดกันที่บ้าน นะคะว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณร้านกาแฟหวานนะนะคะ ที่ถนนลาดชุมพลจังหวัดระยองนะคะ อยู่กลางใจเมืองเลยนะคะ เส้นหลังถนนเส้นหลังแหลมทองนะคะห้างสรรพสินค้าพาชั่นนะคะ ก็ใครแวะเวียนมาระยองนะคะ ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมที่ร้านนี้ได้นะคะครัวซองก็อร่อยนะคะ กาแฟก็ชื่นใจนะคะ แล้วก็มีกาแฟหลากหลายให้เลือกด้วยนะคะ ก็แวะเวียนมาชมกันได้ดีนะคะ หน้าตาของครัวซองนะคะนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมครัวซองกันต่อนะคะ และที่สำคัญค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสำหรับกาแฟหนึ่งแก้วนะคะ แต่เหมือนได้กินหลายแก้วมาก เพราะว่าได้หลากหลายรสนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องขอบคุณเจ้าของร้านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่วันนี้ให้เรามาเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วก็ใครสนใจอยากให้เราทำคลิปอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะสำคัญที่สุดเลยค่ะกำลังใจค่ะของพวกเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง กดกระมังนะคะ กดกระด้งกดทุกอย่างที่มีให้กดได้นะคะ see first กันไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีคอนเทนต์อะไรสนุกๆ เราจะได้ติดตามกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ